ตอนนี้มีความคืบหน้าคดีลอบวางระเบิดแฟลตข้าราชการตำรวจที่จังหวัดนราธิวาสแล้วนะคะ รู้ตัวผู้ก่อเหตุที่นำรถยนต์ประกอบระเบิดไปวางที่แฟลตตำรวจแล้ว แต่ว่าทางตำรวจนั้นยังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะ ขณะเดียวกันค่ะในช่วงเช้าวันนี้ผู้นำศาสนาและก็ข้าราชการตำรวจได้ประกอบพิธีละหมาดอายัดและไม่เห็นด้วยกับการก่อความรุนแรงทำร้ายผู้บริสุทธิ์ค่ะ ผู้นำศาสนาข้าราชการตำรวจและก็ประชาชนนะคะ ประกอบพิธีละหมาดอายัดที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสขอพรให้พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดสันติสุข และให้ประชาชนทุกศาสนารอดพ้นจากอันตราย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ผู้ก่อความไม่สงบนำรถยนต์ประกอบวัตถุระเบิดไปวางที่แฟลตข้าราชการตำรวจ แล้วเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ตำรวจเสียชีวิต1นาย ผู้บาดเจ็บมากกว่า 30 คนเมื่อ 4 วันก่อนค่ะ ประชาชนที่มาร่วมพิธีละหมาดอายัดบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำของผู้ก่อเหตุที่เลือกใช้วิธีรุนแรงทำร้ายผู้บริสุทธิ์ และเรียกร้องไปยังผู้เห็นต่างทุกกลุ่มเลิกใช้วิธีความรุนแรง หันมาพูดคุยเพื่อให้พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดสันติสุขเช่นในอดีตนะคะ ส่วนความคืบหน้าของทางคดีนะคะ การติดตามผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดนั้นพลตำรวจตรีปราบพานมีมงคล รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 บอกว่าการติดตามผู้ก่อเหตุคืบหน้าไปมากและเป็นที่น่าพอใจ แต่ตอนนี้ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเพราะว่ากลัวจะเสียรูปคดี และเหตุที่เกิดขึ้นนั้นตำรวจก็ให้น้ำหนักทั้งเรื่องความมั่นคง และปัญหาภัยแทรกซ้อน โดยเฉพาะกลุ่มค้ายาเสพติดที่มาร่วมสร้างสถานการณ์นะคะ ความเสียหายที่เกิดจากเหตุลอบวางระเบิด แล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ รวมแล้วผู้บาดเจ็บมี 46 คน เสียชีวิต 1 คน ผู้บาดเจ็บที่ส่งตัวรักษาโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุขณะนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว 36 คน ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 10 คนนะคะ ความเสียหายทางด้านทรัพย์สินก็พบว่ารถยนต์ถูกระเบิดเสียหาย 24 คัน รถจักรยานยนต์ 8 คัน จักรยาน 1 คัน ร้านขายของชำ 1 ร้าน รวมไปถึงทรัพย์สินภายในห้องพัก 20 ห้องด้วยค่ะ